สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เซเว่นแถวบ้านอีกเช่นเคยนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านลูกชิ้นปลาระเบิดใจแอนนะฮะ แล้วก็มีร้านบริการซักอบฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ตรงนี้ตอนกลางวันก็มีของขายเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตอนกลางคืนจะเยอะกว่านะฮะ พวกของขายหน้าเซเว่นนะฮะ ก็มีไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วก็มีอาหารตามสั่งนะฮะในวันนี้ ปกติจะมีขนมจีนน้ำยาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมากินเมนูใหม่เมนูหนึ่งนะฮะ เป็นเมนูทำสดนะฮะ เป็นเมนูของเซเว่นเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าร้านกันเถอะนะฮะ ร้อนมากๆเลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมากินเมนูใหม่นะฮะ เป็นเมนูปรุงสดนะฮะ ก็คือข้าวผัดอเมริกันไข่ข้นลาวานะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะฮะ จากปกติ หกสิบห้า นะครับ เมนูเครื่องดื่มปังเย็นก็มีนะฮะ ก็มีตั้งแต่ชาไทย ช็อกโกแลตนะฮะ นมชมพู นมสดนะครับ น้ำแดงนะครับ
กล่องข้าวจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าแบบวงกลมมันหมด ขอโทษทีด้วยนะคะ
อ๋อได้ครับ นี่นะครับ ข้าวผัดอเมริกันเขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใส่พร้อมกับแฮมแล้วก็ลูกเกดเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็ตีไข่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เตรียมเอาไข่ลงกระทะนะฮะ ตอนนี้เขาก็เอาไข่ลงกระทะแล้วนะครับทุกคน ครับผมก็กลับมานั่งกินที่บ้านนะฮะเขาก็ให้ไข่ข้นลาวานะฮะโปะกับข้าวผัดอเมริกันเลยนะฮะแล้วก็มีไส้กรอกมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาก่อนนะครับ หน้าตาดูน่ากินมากเลยครับทุกคน เขาก็มีน้ำจิ้มแม็กกี้มาให้ด้วยนะฮะเป็นซอสแม็กกี้นะครับ ถ้าอยากได้รสชาติที่กลมกล่อมกว่านี้ก็สามารถใส่ซอสแม็กกี้ได้นะฮะ นี่นะฮะผมใส่แม็กกี้ลงไปแล้วทุกคน ข้าวผัดอเมริกันก็อยู่ใต้ไข่นะฮะ ซอสสีแดงๆ นี่นะครับ กินกับแม็กกี้นี่เอาจริงๆผมว่ารสชาติกลมกล่อมมากเลยทุกคนมีทั้งข้าวผัดอเมริกันมีทั้งไข่ข้นลาวาแล้วก็ซอสแม็กกี้นะฮะ ก็ได้รสชาติทั้งสามรสเลยนะฮะ หวานเค็มเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับไส้กรอกนะฮะ ไส้กรอกก็อร่อยดีนะฮะ มีลูกเกดด้วยนะครับ นี่นะฮะลูกเกด อร่อยดีครับ เมนูนี้ชอบ คุ้มนะฮะ มีทั้งข้าวผัดอเมริกัน มีทั้งไข่ข้นลาวา แล้วก็มีทั้งไส้กรอกนะฮะ ถือว่าเต็มคาราเบลเลยนะครับ อร่อยจริงๆทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเมนูนี้นะฮะ ข้าวผัดอเมริกันไข่ข้นลาวานะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะฮะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะฮะ ถ้าเป็นราคาปกติก็อยู่ที่ หกสิบห้า บาทนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ